อ๋อค่ะฝนไม่ได้บอกใครอีกเลยอะ พี่สลิน พี่เดือนเขาจะรู้ไหมอะคะ
เขาจะรู้ได้ยังไง
พี่สลินพี่ไม่รู้แล้วค่ะ ตอนนี้ฝนสงสัยอะพี่เดือนกับพี่ยอดเขาสนิทกันเหลือเกินอะ
เขาก็สนิทกันมาก่อนที่ฝนจะเป็นแฟนกับยอดไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะฝนไม่ได้ไปแย่งเขามานะ
แย่จังเลยนะคะ
เธอเรียนบัญชีมาจะหางานได้ง่ายกว่าพี่ก็ได้
ไม่หรอกค่ะ แบงค์เจ๊งไปตั้งเยอะนะคะ
นั่นสินะ
แต่เดือนว่ายังไงพี่ก็ยังโชคดี อย่างน้อยๆนะ พี่ก็ยังมีรายได้ที่ให้พวกเราเช่าบ้านหลังนี้อยู่อะค่ะ สีฟ้า เธอไปตัดกุหลาบของพี่โรสมาเหรอ
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
เธอไม่รู้เหรอว่าเขาห่วงมากอะเธอไปยุ่งกับมันทำไม นี่เดี๋ยวเขาก็เป็นบ้าหรอกยิ่งสติไม่ดีอยู่ด้วย
ฟ้าไม่รู้อ่ะฟ้าเห็นมันสวยดีก็เลยเอามีดในครัวไปตัดมา
พี่ก็ลืมบอกเธอไปอะเธอเพิ่งมาอยู่แค่4-5 เดือนเองเนาะจะรู้ได้ยังไง
แล้วกุหลาบนั่นเอามันออกไปข้างนอก มันควรจะอยู่ในที่ที่มันควรอยู่เท่านั้น
เชื่อหรือยังอะ